สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องจี้มาทำอะไรคะ
อะไรนะ
หาต้นต่อหน่อย
หาต้นต่อ
แองจี้มาทำอะไรคะ
เก็บกระถินค่ะกระถินอ่อน
ฮะ
มาเก็บกระถินอ่อนค่ะ
กระถินอ่อนหรือกระถินแก่
กระถินอ่อนค่ะ
เหรอ
อ้าว
นู่นได้ต้นใหญ่ละมั้งนั่น
เฮ้ย
ว้าย เดี๋ยวฝนจะตกแน่เลย
กลับไปอย่างแรกเลยกินน้ำก่อนเลย แห้งคอมาก
หิวแล้วใช่ไหม
แห้งคอมาก
คอแห้งแล้วนะ
เออ
<coughs>
เราไม่ได้ชอบปวด
น้องจี้เก็บมาได้กี่กรัม ฮะ
5 กรัม
กระถินน่ะนะ
เก็บไม่กี่ต้นเนี่ยแต่มันเยอะ
ว้ายน้ำเลิกมาก
เหรอ
น้ำน่าเล่นมากเลยที่
อุ้ยอยากเล่นอ่ะแล้วเจ๊ก็โดนหนามบาด
เหรอ
แต่มันไม่เจ็บมันมีเลือดออกแต่มันไม่เจ็บ
โดนหนามตำเหรอลูก
ใช่ไปเยอะมันแบบนี้ขยะ
โอ
ไม่อยาก้เล่นนะ
ไม่มีขยะอยากเล่นน้ำใช่ไหมเนี่ย
มันมีงูอยู่นะ
มันแห้งอะกันเนาะ
มันหมุนแห้งละ
มันแห้งน่ากลัว ว้าว
น้ำลึกอะ
ลึกไหมลูก
พญานาค
น้ำลึกไหม
ลึกอะ
ลึกไก
เอามาเอาใส่เสบียง
เอาใส่อาหารเนาะ
ไอ้ใครขี่รถว่ะ
เจ็บขา
ไปขึ้นต้นใหม่เป็นเดินกันตัวไปขึ้นต้นใหม่
ถ้าเจ็บขาแพ้ก็ไปอยู่บ้านแล้วดิมาทำไม
เลยดิวรับอยู่ไปห้องไอ้ดิวไปเดินแล้ว
อุ้ยน้ำน่าเล่นมาก
ไหลแรง
ตรงนี้น้ำใสมากเลย
ลงไปดูสิ แต่ห้ามลงน้ำนะ
อ่ะ
ห้ามลงน้ำนะเลิกเลิกเข้า
มันลึกหรือเปล่าไม่รู้หรอก
เดี๋ยวก่อนให้ดูเฉยๆ ขาฟ้าสั้นเลย
เอาเลยเอา
อ่ะ
ดีนะมันเจ้าไม่ปีทุกคนไหนโหดรอมาก
พาเด็กๆมาเดินเล่นกันนะคะทุกคนตอนเย็น
ค่ะ
วันนั้นได้
วันนี้มารีวิวแผลตกต้นไม้
ไปปีนต้นอะไรมาคะกระถินเหรอคะ
นู่นนะต้นนู้นนะที่มันขาวๆไม่ใช่ปีนถ่ายวิวให้แม่
ปีนเอากระถินแล้วลูก ปีนถ่ายวิว
แล้วก็ถลายตกลงมา
ได้วิวอะไรคะขาถลอกค่ะ
เลือดไหลเลย วิน้ำสวยมาก
น้ำใสอย่าลงไปนะลูกนะเผื่อมันลึกเพราะว่าน้ำตรงนี้มันหมุน
เหนื่อยแล้ว นอนคาจัง
ต้องหาก้อนหินมา
ลงมันยังไกลนะ หัวเผลิด มามาไปกลับบ้านคนมาคนมา
เดี๋ยวก่อน
กลับบ้านทางไหน
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านทางนู้น
วัดกะ วัดว่าลืม
โอ้โหเสียง
มีประโยชน์เลย
อย่างนี้ลึก
แองจี้ลงเล่นไหมคะ
ลองดูก่อนน้ำลึกไหม
อ้าว
อ๋อลึกมากไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงเลยลึกมากใช่ไหม พากันมาเดิน ทุ่งนายามเย็นนะคะทุกคน
ไปด้วยกันไหมจ๊ะ
คนนี้ไม่เดินนะคะ คนนี้
เจ็บขาแล้วตกต้นไม้
เจ็บขาเพราะตกต้นไม้ค่ะ
ไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหมเนี่ย หรือแม่จะเดิน
ไปเลยมาเดินไปลูก
เดี๋ยวกลับมารับนะ
กลับมารับยังไงอะน้องก็เดิน
เอานี่ไปเก็บ
น้องก็เดินไปกันลูก วิวสวยมากค่ะทุกคนตอนเย็นมา